นี่ค่ะ แล้วเราก็เจอราส้มค่ะ นี่ แต่ว่ามีเชื้อเห็ดที่เดินอยู่นะคะ แล้วก็มาเจอราส้ม นี่ค่ะ เป็นแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราเอาฉีดน้ำนะคะ ให้มันหลุดออก นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้เชื้อมันเดินใหม่ นี่ค่ะ รอให้เชื้อมันเดินรัดใหม่ นี่ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดของเราเกิดแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บเห็ดกันแล้วนะคะ